สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิวพื้นที่ภายในของหมู่บ้านวรารมย์-บางบอน4นี้นะคะ ค่ะ เปิดเข้ามานะคะ มาดูภายในกันนะคะ เปิดเข้ามาจะเป็นห้องโถงโล่งๆนะคะ ซ้ายมือจะเป็นห้องเก็บของใต้บันได และมีบันไดทางขึ้นชั้น2นะคะ ค่ะ จากบันไดมานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำและห้องครัวค่ะ ห้องโถงนะคะ เป็นห้องรับแขกของพื้นที่ชั้นล่างนะคะ ที่เราจะใช้สังสรรค์รวมตัวกันภายในครอบครัวมานั่งดูหนังฟังเพลงกันนะคะ บ้านหลังนี้ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ พื้นที่ภายนอกก็จะมีพื้นที่สีเขียวเยอะเลยนะคะ เรามีต้นไม้ต้นใหญ่ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ค่ะ ถัดจากบันไดทางขึ้นชั้น2เราจะเป็นห้องน้ำของชั้นล่างนะคะ และถัดจากห้องน้ำมาก็จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ครัวที่นี่เราจะมี2ครัวนะคะ มีประตูบานสไลด์เลื่อนเปิดออกไปเป็นครัวภายนอกหรือว่าเรียกว่าครัวไทยก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เป็นห้องน้ำชั้นล่างก่อนนะคะ ชั้นล่างค่ะเราจะมี2โถนะคะ เป็นโถชักโครกหญิงและโถชักโครกชาย แล้วจะมีเครื่องทำน้ำร้อน แยกโซนกั้นที่อาบน้ำมีอ่างล้างหน้าให้นะคะ ชั้นล่างจะมี1ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี2ห้องครัวค่ะ มี1ห้องเก็บของนะคะ ห้องครัวด้านในนะคะ ไม่ต้องกลัวมีกลิ่นนะคะ เรามีเครื่องดูดควันดูดอากาศให้ตัวใหญ่ เปิดประตูบานสไลด์เลื่อนมาก็จะเป็นครัวไทยที่อยู่ด้านนอกนะคะ เป็นครัวไทยมี หน้าต่างระบายอากาศ แล้วก็มีประตูเปิดออกไปด้านหลังบ้านได้นะคะ เป็นที่ซักล้างค่ะ ครัวภายในบ้านนะคะ เราก็จะก่อเคาน์เตอร์ ครัวเป็นรูปตัว L ให้เรียบร้อยเลย เฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้ที่เป็น built-in เราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เคลื่อนย้ายได้เรายังไม่ได้แถมให้นะ